เด็กๆนะคะวันนี้คุณครูจอยนะคะจะมาสอนเรื่องนาฬิกานะคะนาฬิกานะคะก็จะมีส่วนประกอบของนาฬิกาต่างๆนะคะก็อันนี้คุณครูวาดจำลองขึ้นมานะคะนาฬิกาก็จะมีหน้าปัดขั้นแรกก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะคะหมายเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขสิบเลขสิบเอ็ดและเลขสิบสองนะคะในนาฬิกาเนี่ยมันจะมีเลขทั้งหมดหนึ่งถึงสิบสองนะคะนักเรียนสงสัยไหมว่าทำไมมีแค่เลขหนึ่งถึงสิบสองทำไมมันถึงได้พูดว่าห้าทุ่มสี่ทุ่มได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะทีนี้ต่อไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเข็มนะคะเข็มของนาฬิกาจะมีสองเข็มคือเข็มสั้นและเข็มยาวนะคะเข็มยาวใช้บอกเป็นนาทีห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีนะคะส่วนเข็มสั้นใช้บอกเวลานะคะเวลาเช่นสามนาฬิกาสี่นาฬิกาห้านาฬิกาหกนาฬิกานะคะและอีกอย่างหนึ่งนักเรียนจะสังเกตครูจะใช้คำว่านาฬิกาถ้าเป็นภาษาพูดเขาจะใช้คำว่าโมงอย่างเช่นสามโมงสี่โมงห้าโมงเก้าโมงสิบโมงแต่ถ้าเป็นภาษาทางราชการนะคะเขาก็จะเรียกว่าเก้านาฬิกาสิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาฬิกาซึ่งเราต้องใช้คำว่านาฬิกาในเวลาเรียนนะคะทีนี้นอกจากเข็มยาวบอกนาทีเข็มสั้นบอกเวลาแล้วนะคะมันจะมีช่องอีกนะคะช่องใหญ่ๆนะคะเท่าๆกันก็คือช่องนี้ตรงสีแดงๆนี่นะคะ ในช่องเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นขีดย่อยๆห้าขีดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าขีดนี้ก็จะเป็นช่องย่อยๆมีสิบสองช่องนะคะหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องห้าช่องหกช่องเจ็ดช่องแปดช่องเก้าช่องสิบช่องสิบเอ็ดช่องและก็สิบสองช่องนะคะทีนี้นาฬิกามีความสำคัญอย่างไรมีความสำคัญก็คือใช้แบ่งเวลาบอกเวลาเช้าเวลากลางวันแล้วก็เวลาเย็นแต่ของเราจะแบ่งเป็นส่วนใหญ่ๆได้สองช่วงเวลานะคะการแบ่งเวลาแบ่งได้สองช่วงเวลาคือเวลากลางวันและก็เวลากลางคืนนะคะเวลากลางวันจะเริ่มจากหกนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกา และเวลากลางคืนจะเริ่มสิบแปดนาฬิกาถึงหกนาฬิกาในหนึ่งวันเราจะมียี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเด็กๆก็ทบทวนได้นะคะทีนี้คุณครู จะให้เด็กๆลองฝึกอ่านดูนะคะอันนี้เข็มยาวชี้เลขสิบสองนะคะเข็มสั้นอ้าวเราเริ่มจากหกนาฬิกาเวลาเช้าเลยนะคะเข็มสั้นจะชี้เลขหกอย่างนี้อ่านว่าหกนาฬิกาเด็กๆลองอ่านสิคะ อ่าเก่งมากแล้วถ้าเข็มสั้นชี้เลขเจ็ด เราจะอ่านว่าอะไรคะ เจ็ดนาฬิกาถูกต้องค่ะถ้าเข็มสั้นชี้เลขแปดเราก็อ่านว่าแปดนาฬิกานะคะเข็มสั้นชี้เลขเก้าเราก็อ่านว่าเก้านาฬิกานะคะ อันนี้เลขสิบก็สิบนาฬิกาสิบเอ็ดก็สิบเอ็ดนาฬิกาถ้าสิบสองก็สิบสองนาฬิกาหรือถ้าเป็นภาษาพูดที่เราพูดกันทั่วไปก็เที่ยงอ่าเวลาเที่ยงตรงนะคะทีนี้ เราจะไปอีกเป็นเวลาบ่ายโมง บ่ายโมงนะคะบ่ายโมงเราไม่เรียกบ่ายโมงเราจะเรียกสิบสามนาฬิกา ทีนี้คำว่าสิบสามนาฬิกามันมาจากไหนล่ะ วิธีที่หนึ่งก็คือมันมาจากหลังจากเที่ยงนะคะสิบสองแล้วก็อ่านไปเป็นสิบสามแต่เราจะอ่านแต่เข็มสั้นนะคะหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเอาสิบสองบวกกับเลขหนึ่ง สิบสองบวกหนึ่งก็กลายเป็นสิบสามนาฬิกาอันนี้จะเป็นเวลาบ่ายแล้วนะคะเราจะเรียกสิบสามนาฬิกาห้าเข็มสั้นไปเลขสอง จะอ่านว่าอะไรดีคะ อ่าถูกต้องค่ะเรียกว่าสิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาฬิกามาจากไหนก็คือเอาเลขตรงเข็มยาวเลขสิบสองบวกกับเลขสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสองเป็นสิบสาม สิบสี่นาฬิกานะคะนะคะวันนี้เราก็จะเรียนรู้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะขอให้เด็กทบทวนถ้า ไม่เข้าใจให้นักเรียนเปิดคลิปซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อเป็นการทบทวนขอให้ผู้ปกครองร่วมมือนะคะในการสอนหรือสอนเพิ่มเติมหรือในขณะที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยคุณแม่สามารถถามเด็กได้ว่าเออเอาหนูตอนนี้กี่นาฬิกาลูกอ่านะคะเช้ามาคุณแม่ถามเลยสมมุติว่าเข็มเข็มสั้นอยู่เลขเจ็ดแม่ถามลูกเลยว่าอ้าวเด็กวันนี้กี่นาฬิกาลองให้เด็กตอบนะคะใช้ได้ในชีวิตประจำวันทุกเวลาเลยหรือถ้าตอนเที่ยงลองถามเด็กดูสิคะว่ากี่นาฬิกาแล้วให้นักเรียนตอบนะคะคุณครูก็ขอจบคลิปนี้ในวันนี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ กี่นาที